ตรงนี้ที่พวกเราได้มา พวกแม่ชีได้มาเป็นที่ตรงที่ พระมหากษัตริย์ที่จะไป เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ถอด เครื่องประดับ
เครื่องประดับ วางไว้ตรงนี้
วางไว้ตรงนี้ถ้าไม่ถอดเครื่องประดับพระพุทธเจ้าท่านจะไม่ให้เข้าเฝ้า
หมด
พระเจ้าพิมพิสารที่จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก็ต้องมาถอด หมวกถอดเครื่องประดับไว้ตรงที่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไป กราบพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ถึงจะยอมรับให้กราบ ถ้ามีเครื่องประดับพระพุทธเจ้าท่านจะไม่ ยอมให้ไปเข้าเฝ้า
ขอให้พี่น้อง
ที่ตรงนี้
ที่ตรงนี้ ตัวเป็นที่ พระพุทธเจ้าถอดเครื่องประดับทุกอย่างไว้ตรงนี้ก่อนจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าถ้าไม่ถอดจะไม่ให้เข้าเฝ้าต้องปลอมแปลง ตัวเข้าไปเหมือนคนธรรมดาถึงจะได้เข้าเฝ้า ขอให้